รถถัง T-62M เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่มีชื่อเสียงจากยุคสงครามเย็น ซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับปรุงจากรุ่น T-62 ดั้งเดิมของสหภาพโซเวียต รถถังรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรบและการป้องกันในสมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ 1980 การอัปเกรดที่สำคัญของ T-62M ประกอบด้วยเกราะเสริมการติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยขึ้น และการเพิ่มขีดความสามารถในการยิงกระสุนต่อต้านเกราะสมัยใหม่ ปืนใหญ่ขนาด 115 มิลลิเมตรที่ใช้ในรถถังนี้สามารถยิงกระสุนหลายประเภทได้ ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนต่อต้านรถถัง T-62M ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลาย ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในภูเขา พื้นที่ป่าและทะเลทรายจุดเด่นอีกอย่างคือระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้ยิงได้แม่นยำขณะเคลื่อนที่ ระบบป้องกันของรถถังนี้ยังรวมไปถึงการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาระเบิดแบบเบื้องต้น ซึ่งช่วยเพิ่มการป้องกันจากการโจมตีด้วยกระสุน RPG หรือจรวดต่อต้านรถถังนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบกรองอากาศสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีการใช้อาวุธเคมีหรือนิวเคลียร์ T-62M ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องยิงระเบิดควันและอุปกรณ์มองกลางคืนที่ช่วยให้สามารถทำภารกิจในเวลากลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้งานของ T-62M ไม่ได้จำกัดแค่ในกองทัพสหภาพโซเวียตเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ รวมถึงในตะวันออกกลางแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหลายประเทศที่ยังคงใช้งานรถถังรุ่นนี้ในกองทัพ โดยเฉพาะในประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการรถถังที่ยังคงมีประสิทธิภาพในสนามรบ ความคงทนของโครงสร้างและความง่ายในการบำรุงรักษาทำให้ T-62M ยังคงเป็นที่นิยมในหลายภูมิภาค แม้ว่าจะมีอายุมากกว่า 40 ปีแล้วก็ตามประเทศไทยเองก็ได้ศึกษาเทคโนโลยีของรถถังประเภทนี้เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ของตนเอง โดยเฉพาะในการฝึกยุทธศาสตร์และการทดสอบระบบจำ